ตอนนี้เราอยู่ข้อของนกเรียนนะคะ จะเป็นนกกระจอกเทศแคะครับขนสีเทากับสีขาว
เฮ้ยหายากมากเลยเด็กแบบนี้
ตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียนะคะตอนนี้เราอยู่คอกนกกระจอกเทศนะคะ
อายุสามวัน
รุ่นนี้เป็น เจ็ดถึงแปด เดือนนะคะ ความสูงหนึ่งเมตรแปด
บังบัง
สิบนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในข้อของอีมูนะคะ อีมูเป็นนกที่สุภาพเรียบร้อยครับไม่กัดครับ
ตกใจอะดิ
สุภาพเรียบร้อย
ระแวง
หนูดูระแวงนะลูกหนูดูระแวงนะลูกหนูดูระแวงนะลูกอุ้ยตายแล้ว
มี มีจิกอ่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ฟาร์มของน้องรันเองนะครับ เดี๋ยว
เฮ้ย
ถือกล้องด้วย
น้องรันพาไปดูนกครับ ไป
อ๋อ
ไอ้
กันครับ
อ๋อถือกล้องเองด้วยนะ
ปลาวาฬเปล่าวะ ปลาวาฬน่ะ
โอ
หน้ามันเหมือนปลาวาฬเลยอ่ะ
้
อุ้ยไอ้ตัวนี้
ตอนนี้เราอยู่ใน
อันตรายนะเนี่ย
กรงนกของนกไดโนเสาร์แล้วนะครับ
เออนี่นกไดโนเสาร์
นกไดโนเสาร์
ก็คือ
เหรอ
ตัวนี้ดุ
นกคาสวารีนั่นเอง
เหรอตัวนี้ดุเหรอ
ซึ่งเป็นนกที่สวยแล้วก็ดุร้ายนะ
เหรอ
โอ้
ครับ
อะ
ใช่
แต่สายที่เราเข้า
แล้วทำไม
ดุที่สุดในโลก
มาได้เพราะเราฝึก
จริงเหรอ
มาแล้วครับเขาเลยเชื่องครับ
ดุที่สุดในโลก
แล้วก็เข้ามาได้
ฆ่าคนตายได้
เหรอ
บนหัวของเขาเหมือนจะมีฟอสซิลอยู่นะครับ แล้วก็คอของเขาจะมีจะงอยอยู่นะครับ
โอ้โห
จะงอยของเขาจะเป็นสีแดงเหมือนกับสมองครับ
อ๋อ
โอ้โห
แล้วก็ลายของเขาจะมีสีดำนะครับส่วนตัวของเขา
โอ้แต่สีดำสวย
เฮ้ยเขา
ไม่มีหางครับ
มากเลย
เขานิ่งได้ยังไงแสดงว่าฝึกดีมากนะตัวเนี้ย
แล้วก็เขาจะมี สามนิ้วนะครับ แล้วก็ความอันตรายของเขาก็คือเล็บเท้าของเขานะเพราะเล็บเท้าของเขา สามารถเตะเราได้ครับเมื่อเตะเราเราก็ตายได้ครับ
โอ้โห
จริง
แต่ว่าถ้าไม่ตายก็แค่ซี่โครงหักครับ
โอ้โหไม่แค่นะลูก
อุ้ย อันตราย
โอ้โห
มันคือนกโบราณเลยพี่หอย
ตอนนี้เราอยู่ข้อของนกเรียนนะครับ
นกแบบไดโนเสาร์อะ
นกเรียจะมีรูปร่างคล้ายกับนกกระจอกเทศนะครับ แค่จะเป็นนกกระจอกเทศแคะครับ
อืม
นกเรียจะมีอยู่สองสีครับ
อืม
ก็คือขนสีเทากับสีขาว
เฮ้ยหายากมากเลยเด็กแบบนี้
ตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียนะครับ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
อ๋อแล้วก็เข้าใกล้ไม่ได้ครับ
อืม
เพราะเขาอาจจิกเราได้ครับ แล้วก็หนังหลุดออกมา
อุ้ย
อุ้ย
ตอนนี้เราอยู่ในข้อของอีมูนะครับ อีมูเป็นนกที่สุภาพเรียบร้อยครับไม่กัดครับ
ตกใจอะดิ
สุภาพเรียบร้อย
ไม่ขัดครับ
ส่วนสูงของเขา สูงสุดตอนเต็มใบแล้วก็เมตรห้าสิบครับ แล้วอาหารที่เขาชอบกินก็คือกล้วยครับ
ระแวงระแวง
หนูดูระแวงนะลูกหนูดูระแวงนะลูกหนูดูระแวงนะลูกอุ้ยตายแล้ว
มี มีจิกอ่ะ
จิกเป็นจิก
ไหนบอกว่านิสัยดีไง
แล้วก็เขาจะมีขนสีน้ำตาลอ่อนๆออกดำครับ
อุ้ยระวังจิกกล้อง
แล้วก็ที่เท้าของเขาจะมีสามนิ้วครับ แล้วก็ไม่มีหาง ส่วนคอของเขาเหมือนจะมีสีฟ้าๆอ่อนๆนะครับ แล้วก็หัวของเขาจะออกดำๆ
อุ้ยนี่ไง
นั่นไง เล่นเขาซะแล้ว โอ้โห มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
เข้ามาลูกเข้ามาลูกัเข้ามาลูก
บมามาตรงกากบาทข้างหน้าเลยลูก
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อเด็กชายนันทรันพลศรีถาวรนะครับอยู่ชั้นป ห้า ครับ เรียนอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ
อ๋อน้องรัน
ครับ
เมื่อกี้ที่พาไปดูนี่คือเป็นฟาร์ม ที่ไหนลูก
ปากท่อครับ
คือหนูหนูชอบไปเที่ยวที่นั่นเหรอคะ
พ่อเป็นเจ้าของครับ
อ๋
อ๋อคุณพ่อเป็นเจ้าของ
อ๋อ
อ
อ๋อแล้วแล้วแล้ว
ลูกเจ้าของ
นี่คือแล้วฟาร์มฟาร์มชื่ออะไรอะลูก
ใช่ครับ มาลัยฟาร์มปากท่อครับ
มาลัยฟาร์มปากช่องอืม
มาลัย
ปากท่อปากท่อ
อ๋อปากท่อ
ปากท่อ
อื
อ่าเมื่อกี้นกที่มันดุร้ายอะลูกที่แล้วทำไมหนูพี่หอยเขาบอกครูบอกว่าแบบมันดุมาก
ม ดุที่สุดในโลก
ใช่ครับ
แล้วหนูไปอยู่ใกล้ๆหนูไม่กลัวเหรอลูก
อันนั้นเชื่องแล้วครับฝึกมาแล้วครับ
แล้วมันเคยทำร้ายใครไหมในฟาร์มเรา
เออส่วนใหญ่ก็เตะครับ
เตะ
เตะตอนที่พ่อฝึกนกคาโซรี่ตอนนั้นที่มันเชื่องครับ
อ๋อ
พ่อโดนมันเตะทีนึงครับ
ตอนแรกๆใช่ไหมครับ
แรก
ใช่
แล้วนกพวกนี้เออครูอยากรู้มากเลยมัน มันบินได้มั้งไหม
มันบินไม่ได้ครับเพราะปีกของเขาเล็กมากครับ
รอแล้วน้องรันบินได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไหนลองบินนี้
โอ้ ที่ที่ฟาร์มมีนกทั้งหมดกี่ตัวลูก
ประมาณ ร้อยกว่าตัว
โอ้
โอ้
ฟาร์มใหญ่มาก
วันนี้เราคงได้เห็นนานานกในฟาร์มของเราแน่ๆเลยแล้วความฝันที่รันอยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรลูก
เออกล้องส่องทางไกลครับเอาไว้ดูสัตว์จากทางไกลครับ
อ๋อ
ไปดูสัตว์อะไรเราไปชอบส่องแบบเข้าไปในป่าแล้วก็ส่องสัตว์เนี้ยเหรอลูก
ใช่ครับ
โอ้
อื
โอเค
มดีใจจัง
อ่ะ แล้ววันนี้พาพวกเราไปเที่ยวฟาร์มหน่อยนะ
ครับ
พร้อมไหมลูก
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ ทำทำ
ไม่รู้จะเอาไว้ไหนมือ
ทำ
สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รันเคยขี่นกไหมลูก
ไม่เคยครับ
เพราะว่า จริงๆขี่ได้แต่ว่ามันมันสูงใช่ไหมลูก
ใช่ขี่ได้ ใช่แล้วก็อันตรายด้วย
อันตราย คือถ้าอันตรายเราก็ไม่ทำดีกว่าเนาะ
ใช่
แล้วเราเราเราชอบพันธุ์ไหนที่สุดลูก
นกกระจอกเทศครับเพราะว่าตัวใหญ่แล้วก็วิ่งเร็วครับ
เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับนกกระจอกเทศ
ครับ
แบบเจาะลึกเลย เพราะว่านี่คือพระเอกของฟาร์มเราใช่ไหมลูก
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวไปยืนไปยืนข้างลุงป๋องลูกไป
ข้างๆนี่ลูก
รันลูก เดี๋ยวพี่ๆทีมงานจะเปิดภาพแล้วรันบรรยายเพิ่มเติมนะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
พี่ๆทีมงานครับขอชมภาพครับ
โอ้สวยมาลัยฟาร์มเนาะ
มาลัยฟาร์มอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ
อุ้ยมีอูฐ
มีอูฐด้วยลูก
ครับ
โอ้นกยูง
เหยี่ยวอะ
โอ้ ผมมีหลายอย่างเลยเนาะเป็นฟาร์มเนาะนี่ใช่ไหมลูก
โอ้นี่ไงนกกระจอกเทศ
ใช่นกกระจอกเทศ
อ่านกกระจอกเทศเนาะ
โอ้โห
อ๋อนึกว่าจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ก็เยอะเอาโห
เรามาถึงห้องฟักไข่กันแล้วนะครับไข่ที่ผมถืออยู่คือไข่นกกระจอกเทศนะครับ
โอ้โห
แล้วก็สาเหตุที่เราต้องเอาไข่มาฟักไว้ในตู้เพราะว่ามันจะได้เกิดความอบอุ่นครับแล้วก็อุณหภูมิคงที่แล้วลูกนกก็จะได้เกิดการพัฒนาการครับแล้วก็เวลาลูกนกออกมาจะได้แข็งแรง
อ่า
เนี่ยครับ
โอ้ออกมาแล้ว
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไอ้น่ารักอ่ะ
เราต้องช่วยเคาะเปลือกไข่ไหมลูกหรือเขาเขาเคาะเองเขาออกเอง
ถ้าเกิดว่าคอให้ถ้าเกิดให้เขาเคาะออกมาเองจะต้องรอนานหน่อยครับ
อ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่ว่าถ้าเกิด
า
มี
ช่วยเขาเคาะออกมานิดนึงเขาจะออกมาได้เร็วขึ้นครับ
อุ้ยตัวใหญ่มากเนาะ
อื ม
มันฟูอุ้ยได้เลยเหรอ
โอ้นี่สามวันครับ
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยน่ารักเนาะ
โอ้นี่เดินคล่องเลยครับอายุสามวัน
ตอนนี้เราอยู่คอกนกกระจอกเทศนะคะรุ่นนี้เป็น เจ็ดถึงแปด เดือนนะคะความสูงหนึ่งเมตรแปด
บังบัง
สิบนะครับ
โอ้
รุ่นนี้เป็นรุ่นผสมระหว่างคอน้ำเงินกับคอดำนะครับซึ่ง ได้ลูกออกมาเป็นนกไฮบริดนะครับหรือคอเทานั่นเองสาเหตุที่เขาไม่ทำร้ายเราเพราะว่าเขายังวัยรุ่นอยู่นะครับ
น่ารักอ่ะ อุ้ย
อ๋อ
อ๋อเหรอเจ็ดเดือนเหรอ
อืม
อ๋อถ้าเป็นเป็นตัวที่โตๆบางทีจะทำร้ายเหรอลูก
ดูขา
ใช่ตอนนี้เราอยู่คอกนกกระจอกเทศที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับตัวผู้จะขนสีดำตัวเมียจะขนสีเทาซึ่ง
อืมตัวผู้มัน
มันใกล้ฤดูผสมพันธุ์แล้วนะครับห้ามเข้านะครับอันตรายเพราะมัน
ต้องเฉิดฉาย
อืม
อาจจะถีบเราไม่ก็จิกเราได้ครับเวลามันจิกเราแล้วหนังอาจจะหลุดออกมาได้
โอ
โอ้โห
้
ความสูงของเขาจะอยู่ที่สองเมตรขึ้นนะครับ
นับจากหัว
การที่ตัวเมียสั่นปีกแปลว่ามันพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วครับ เหมือนกับการนัดกันนะครับว่าคืนนี้เจอกันอะไรแบบนี้แหละ
อ๋อ
คือในในทางของสัตว์ก็คือเขาบอกเขาพร้อมแล้วนะที่จะเจริญพันธุ์ก็คือมีการนัดหมายตัวผู้ตัวเมียนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติของสัตว์
ใช่
ครับ
ค่ะ
ใช่
เออ
ต่อจากนี้ไปจะเป็นภารกิจท้าทายกรรมการครับ
ครับ
ให้ท่านทายว่าสิ่งที่เรานำขึ้นมาคือไข่ของนกอะไรทีมงานครับนำภารกิจขึ้นมาเลยครับ
โอ้
อ๋อเป็นสีสี
โอ้โหสีสวยจัง
รันลูกทางนี้ครับ
อืมสีสวยจริงๆ โอ้ไม่เคยไข่สีสันสวยขนาดนี้เลยอ่ะ
ท่านผู้การครับไข่ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือไข่ของนกอะไร ทีมงานครับพี่ซุปขอตัวเลือกให้กรรมการด้วยครับ ท่านผู้การครับท่านต้องเดาครับ พี่หอยอาจจะได้เปรียบหน่อยครับเพราะว่าเคยทำข้อมูล
เออ
ลืมไปแล้ว
เพื่อรักสัตว์เอ้ยลืมแล้วนะ
สามปีแล้วมั้ง
ท่านต้องจับคู่ครับ ใครที่ตอบถูกมากที่สุดเรามีรางวัลมอบให้ครับทีมงานครับพี่ซุปขอตัวอย่างรางวัลครับให้กรรมการได้เห็นก่อนครับ รันรู้หมดเลยใช่ไหมลูกหนูตอบได้เลยใช่ไหมอ่า
รู้หมดครับรู้หมดเลย
เนี่ยรันรู้หมดเลยครับ
นกเลีย โอ้ต้องเดาแล้ว
เดี๋ยวรันคอยบอกใบพี่ซุปนะว่ามีใครตอบถูกอะไรยังไงหรือเปล่า ผมขออวดรางวัลก่อนครับ
อ
นี่คืองานศิลปะครับดูสิครับ
ื ม โอ้โห
ไข่นี่คือไข่ที่เขาไม่ฟักแล้วครับอ่าเนี่ยครับเราเรา
อ๋อเจาะรู
อ๋อมีรูอ๋อนี่
ก็เจาะ
แล้ว
เจาะรูนะครับเราก็เจาะรูอย่างเงี้ยครับ
มีรู
อ่า
แล้วก็นำมาทำให้เกิดประโยชน์เพราะว่าเปลือกเขาแข็ง
อ๋อ
ไข่บางฟองจะไม่ฟักครับแล้วเนี่ยฮะแล้วก็มีการสร้างสรรค์ให้เป็นงานศิลปะ
โอ้
อืมเพนท์สวยเลย
ท่านกรรมการที่ตอบได้ถูกต้องมากที่สุดนะครับจะได้รางวัลเป็นงานศิลปะชิ้นนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านคณะกรรมการครับตอนนี้เราเรียงตำแหน่งไข่นะครับจากเขียวอ่อนเขียวเข้มแล้วก็ไปเหลืองครับ เขียวอ่อนพี่ป๋องตอบว่าคือนกเรีย
จ้ะ
ครูเงาะบอกว่านกอีมู พี่หอยตอบว่านกอีมู เราจะเฉลยจากเขียวอ่อนก่อนนะ
ครับ
เอ่อพี่ซุปถามเองไม่ถามดีกว่าเดี๋ยวเขาพูดไปแล้วมันกลายเป็นคำตอบเขียวอ่อน คือไข่ของนกอะไรลองดูเฉลยครับ ทางนี้ลูกมา
ก็อมยิ้มอยู่ตลอดเลย
เขาดูเขาดูขำขันเรานะ
เขาขำขัน
<laughs>
เขียวอ่อนคือนกอะไร นี่คือ ไข่ของนกตัวนี้ครับ
เราก็ยังไม่รู้อยู่ดี
ยังไม่รู้ดีนะครับ
ไม่รู้
อ๋อ
นี่ครับ คือนกอะไรลูก
นกคาสโซวารีครับ
อ๋อ
นกแคสโซเวลี่ครับไม่มีใครถูกเลยครับ
อ้าว
แล้วก็ผิดพูด
เป็นเรื่องเลยครับนั่นหมายความว่า
ผิดไปสองแล้ว
ผิดหมด
ก็จะ
ค่ะ
ผิดไปอีกหนึ่งจะผิดไปอีกหนึ่งครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครได้คะแนนนะครับผมขออนุญาต
คว่ำไปเลยนะคะ
คว่ำเลยนะครับยังไม่มีใครได้คะแนน
ครับ
ค่ะ
ครับ จะต้องมาลุ้นที่ตัวสุดท้ายกันแหละครับ
ค่ะ
ไปดูกันต่อครับแล้ว สีเขียวนะครับเขียวเข้มเขียวเข้มคือนกอะไรครับ ทีมงานครับพี่สู้ขอเฉลยครับ เขียวเข้มนะครับ ฟักออกมาแล้วเป็นนกอะไร คือนกตัวนี้ครับ
โอ้คืออะไรล่ะ
นี่ยังดูไม่ออกครับต้องรอเขาโตครับ
อุ้ย
คือนกอีมู
อ๋อ
คือนกอีมูครับพี่ป๋องไม่ใช่อีมูครับ
อ๋อ อ้าว
พี่หอย
หืม
นี่ก็ไม่ใช่ครับ
ครับ
เหลือครูเงาะกับ พี่หอยสีเหลือง
จ้ะ
ใช่นกเรียหรือเปล่า สีเหลืองใช่นกเรียหรือเปล่าครับทีมงานครับไข่ใบสีเหลืองคือนกอะไรครับ นี่คือฟองสีเหลืองนะครับ คือนกตัวนี้ครับ โตขึ้นมาเป็นนก
เรีย
นกเรีย
นก
เย้
ครับ
เรียใครถูก
นั่นหมายความว่ามีผู้ตอบถูกสองท่านครับ
อ๋อ
คือ ครูเงาะกับพี่หอยครับ
จริงเหรอนี่
อ้าว
รางวัลมาเลยครับ
โอ้โห ขอบคุณนะคะลูกโอ้โห
อืมหล่อคือ
สวยภู
ทีมงานครับเก็บอุปกรณ์ครับ
โอ้โห
และทางบ้านเรามีรางวัลแบบเดียวกันด้วยทีมงานครับพี่ซุปขอตัวอย่างครับ เราแจกในแฟนเพจ
โอ้ย
โอ้สวยสวยสวย
ของเราซูเปอร์เทนซูเปอร์จิ๋วนะครับ
สวยจังโอ้โห
นี่แจกในแฟนเพจของเราวันนี้ ท่านผู้ชมที่ช่วยแชร์คลิปรายการ
อ่
อืม
อ่าเดี๋ยวเราสุ่มแจกนี่แล้วก็ยังมีกระเป๋าของเราจากรายการมอบให้ด้วยนะครับร่วมสนุกกันได้ที่แฟนเพจซูเปอร์เทนซูเปอร์จิ๋วนะครับขอบคุณพี่ขุนมากครับ
า โอ้โห
โอ้สวยนะ
เข้าสู่โจทย์สุดท้ายครับ ท้าทายโดยตรงไปที่รันลูก เราจะท้าทายรันครับกับโจทย์การ ใบ้คำมีคำใบ้ ให้รันสี่คำใบ้ แต่เลือกได้แค่สองคำใบ้เท่านั้น และต้องตอบให้ได้ว่า นกปริศนาที่เราท้าทายคือนกอะไรนะลูก ถ้ารันตอบถูกจะเป็นผู้พิชิตเกมของเราแต่ถ้าตอบไม่ถูกนกทุกตัวในฟาร์มของรันต้องตกเป็นของรายการ
โอ้
โอ้ย
โห
เยอะซะด้วย
มิจฉาชัดๆ
มีเยอะด้วยมีเยอะด้วย
เลยฮะให้เขาเก็บไว้ดีกว่า
มันจะคุ้มไหมเนี่ยรัน
ไม่
ไม่คุ้มงั้นไม่เอาดีกว่าเราท้าทายรันอย่างเดียวทีมงานครับคำใบ้ขึ้นมาเลยครับ
ไม่คุ้ม
รันลูกคำใบ้ มีสี่คำใบ้ รันเชิญตรงนี้ครับ มีคำใบ้หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ตรงนี้ลูก รันลองเลือกจากตรงนี้ก่อน มีหนึ่ง สอง สามอยากเลือกคำใบ้ไหนลูกลักษณะแตกต่างกันนิดนึงนะลูก
สาม
อยากเลือกหมายเลขสามนะครับ
ครับ
หมายเลขสามเปิดขึ้นมาต้องสืบค้นว่านี่คือคำใบ้ของนกอะไรนะครับ รันพร้อมนะลูก มาแล้ว เป็นขนครับ
ขนนก
ขนครับ ผมว่าลักษณะมันเป็นขนของนกหรือลูกนกก็ไม่แน่ใจนะครับ
อืม
<laughs> อืม
รันลูกจับสัมผัสได้ลูก ยากหรือง่ายลูกเห็นแบบนี้แล้วยากหรือง่ายมัน
ยิ้มมันรู้
มันทำให้เรานึกถึงนกอะไรบ้างลูก
สีเทาก็นกกระจอกเทศกับนกเรีย
อ๋อนี่ตอนนี้เหลืออยู่สองเหลืออยู่สองตัว
อืม
นกกระจอกเทศหรือนกเรียเท่านั้น ไม่ใช่นกอีมู ใช่นกอีมูไหม
นกอีหมู อาจจะใช่ลองเปิดอีกกล่องหนึ่งดี
อ่า
อ้าว
กว่า
สามละ
อ้าว เริ่มลังเลเริ่มลังเลครับตัวเลือกเนี่ยเหลืออยู่สามตัวเลือกนะลูก หนึ่ง สองหรือสี่
หนึ่ง
หนึ่งเหรอลูกไม่เอาสี่ใช่ไหม
แม่สาโชว์จอซะด้วย อยากให้เลือกสี่เชื่อสิ
รันลูก
จะได้โชว์จอ
เอา
เออโชว์
เชื่อ
หนึ่งลูกไม่เอาไม่เอาสี่ลูก
จอ
หนึ่งหนึ่งอ่ะ
เหลือหมายเลขหนึ่ง สองกับสี่รันเลือกอะไรลูก
สองเลย
เลือกสอง ตัวเลือกมีอยู่สามตัวเลือกแน่ใจไม่เอาสี่เหรอลูก
สี่เธอ
เอาสองใช่ไหมลูกตัดสินใจเลือกสองนะอ้าว
ลองบิวสิ
อ่า
เลือกสองนะอ้าวหมายเลขสองลูก
สี่เหอะ
เนี่ยครับลูก
สาม
มันเป็นรอย รอยเท้าของนกชนิดนี้ลูกขนแบบนี้รอยเท้าแบบนี้ นกที่เราเลี้ยงอะลูก รอยเท้า
เป็นแบบนี้ทั้งนั้น
เป็นแบบนี้ไหม
ใช่
เออมันก็สามนิ้วเหมือนกัน
ลูก นกที่เราเลี้ยงมีกี่นิ้วลูกส่วนใหญ่
นกตัดนกกระจอกเทศเอาไว้ว่านกกระจอกเทศมีแค่สองนิ้ว
อ่าไม่ใช่นกกระจอกเทศครับอ่า แล้วนกที่มีขนแบบนี้และมีนิ้วแบบนี้ลูก
สีน้ำตาล อีมู
เราคิดว่าคือนกอะไรลูก
อีมู
โอ้โห
นี่คือเรามั่นใจเลยนะ ความมั่นใจในการตอบว่าเป็นนกอีมูกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
เออห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
เบอร์สี่ไง
เราก็บอกให้เปิดสี่ไง
เอออยากรู้ว่าสีคืออะไร
เอางี้หนูหนู อย่าเพิ่งมองจอนะอย่าเพิ่งมองจอนะเอามือปิดตาไว้ก่อนลูกเอามือปิดตาไว้ พี่พี่ทีมงานครับพี่ซุปอยากรู้ว่าเบอร์สี่คืออะไรครับ
จะโชว์โชว์จอ
ให้กรรมการได้ดูก่อนครับเบอร์สี่
โชว์โชว์
อยากโชว์จอเปล่า
มาครับ
อ๋อ
เนี่ย อ่าเอางี้ลูก
อืม
รันลูกเปิดตาครับมองตาพี่ซุปมองตามนิ้วลูก มองตามนิ้วเลยลูกมองตามนิ้วครับ
อืม
อ่า เรายังไม่ได้เปิดเบอร์สองเรายังไม่ได้เปิดเบอร์สอง ยังไม่ได้เปิดเบอร์สองจงลืมความจำเบอร์สอง จำได้ไหมลูกข้างในคืออะไร จำได้ไหม
อืมจำไม่ได้นะ
จำไม่ได้แล้วโอเคจำไม่ได้แล้ว อยากเปิดเบอร์สี่ไหมลูก
อืมก็ได้นะ
เปิดเบอร์สี่ครับ
อยากโชว์จอกันจังเลยเว้ย
ผมผมลบความจำน้องไปแล้ว
เก่งจังเลยพี่ซุปอ่ะ
เบอร์สี่เปิดครับ
เออกล่อมจนได้
เงานี้ครับ คิดว่านี่คือเงาของนกอะไรครับ
จากรูปร่างทรง
ดูจากขนเพราะอันนี้เรายังไม่ได้เปิดอันนี้เราเปิดยังลูก
ยังนะ
ยังไม่ได้เปิด <laughs> ดูจากเงาลูกคิดว่าคือเงานกอะไรลูก
อีมู
อีมูเหรอลูก เงากับขนอะไรชัดกว่าลูก
ขน เพราะว่าอีมูตอนเด็กมันจะมีสีดำสลับขาว
อ่าแล้วแล้วเงานี่ลูก
เงาก็คล้ายๆกับลูกนกอีมู
เงาก็คล้ายลูกนกอีมูให้ตอบแล้วลูก ให้ตอบแล้วอ่ะบอกกรรมการลูก ตอนนี้ความมั่นใจของเรามีกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
เออเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเสียดายไม่ได้เปิดเบอร์สองเนาะ
หาง
อยากเห็นเบอร์สองไหมลูก
ไม่จำเป็นก็ได้
ไม่จำเป็นก็ได้
ไม่เป็น
คิดว่าน่าจะเป็น นกอะไรครับ
อีมู
นกอีมู ใช่อีมูหรือไม่มาลุ้นกันลูกทีมงานครับนกที่เป็นนกปริศนาของเราใช่นกอีมูไหมครับ คำตอบคือ
ใช่
นกอีมูครับ
โอ้โห
และข้อนี้น้องรันตอบถูกคร
โอ้โห
ับเก่งมากลูก
ขอบคุณครับ
ทีมงานครับเชิญครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับน้องรันทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอบคุณมากนะครับรัน
ครับ
ให้ครูได้รู้จักนกแบบเยอะกว่าเดิมเยอะเลยเป็นความรู้ใหม่ของพวกเรามากต้องขอบคุณคุณพ่อมากๆเลยที่เลี้ยงลูกแบบใกล้ชิดแล้วเขาไม่ใช่แค่ให้เลี้ยงเล่นธรรมดานะให้รับผิดชอบให้ช่วยดูแลเนี่ยมันจะฝึกให้เด็กเป็นคนที่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้แล้วคราวหน้ามาใหม่นะเอาเอาตัวใหม่ๆมาให้ครูมั่งนะ
ครับ นะครับ
นะแล้วเจอกันนะครับลูกขอบคุณมากที่มาครับ
ครับ เออ
เริ่มการครับความฝันที่พารันมาซูเปอร์เทนก็คือว่าเขาบอกพี่ทีมงานว่าอยากได้กล้องส่องทางไกลครับทั้งสามท่านครับนี่คือความฝันของน้องรันครับ
อืม
เก่งแบบนี้น่ารักแบบนี้พวกเราสามคนให้ผ่านคร
ผ่านครัับ
บ
ครับขอบคุณครับ
รันครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความรักความผูกพันที่รันมีต่อ นกในฟาร์มของเรานะครับซึ่งเป็นกลุ่มนกที่บินไม่ได้แล้วก็มีขนาดใหญ่มากให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านทึ่งท่านชื่นชมในรันมากนะลูกทาง King Power ทราบแล้วว่าอะไรคือความฝันของรันนะลูก
อืม ครับ
ผู้ใหญ่ King Power ให้รายการเตรียมสิ่งนี้กับรันลูกหันไปมองด้านนั้นลูก เดินหน้าสามเก้าลูก
อืม
ทีมทีมงานครับ ขอความฝันให้น้องรันจาก King Power ครับ แต่รอแป๊บหนึ่งนะลูก
ครับ
รันเต็มตัวนะลูก
ครับ
แล้วก็หันมามองได้แล้วครับ
นี่
นี่ครับ รันครับนี่ใช่หรือเปล่าที่เราอยากได้ลองจับลองสัมผัสดูลูก น้ำหนักเขาดีเลยลูก ลองมองไปที่ลุงป๋องลูก
แหว่
เห็นไหม อ่า
เห็นไหมลูกแหว่
นี่กำลังขยายสูงมากเลยครับ ไม่ใช่แค่กล้องตัวนี้นะลูกผู้ใหญ่ King Power มีทุนการศึกษาให้ลูกด้วย รวมมูลค่า สองหมื่น บาทจาก King Power ให้น้องรันครับ
ขอบคุณครับ
น้องรันวางกล้องก่อนได้นะลูก แล้วก็มีสิ่งนี้ลูกรันลองมาดูใกล้ๆลูกนี่คือเหรียญจาก Super Ten นะลูก
ครับ
เรา ตั้งใจทำขึ้นเพื่อมอบให้กับเด็กคนหนึ่งซึ่งรักและผูกพันกับกลุ่มนกที่บินไม่ได้เป็นนกตัวใหญ่แล้วเขาก็สืบทอดความรักความผูกพันนี้มาจากคุณพ่อและตั้งใจดูแลเลี้ยงสัตว์เหล่านี้เป็นอย่างดีครับ
ครับ ครับ
เหรียญนี้มอบให้กับเด็กที่ชื่อว่าน้องณัฐนรันหรือน้องรันของเราครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เหรียญนี้เป็นของลูกครับ
เย้
อัจฉริยะพันจิ๋วจากฟาร์มที่เลี้ยงดูแลกลุ่มนกที่บินไม่ได้ครับน้องรันครับ ขอบคุณที่มารายการนะลูก มามารันเขียนไหวไหมลูกเชิญเลยครับ
ไหวอยู่
ระวังหล่นนะลูก
รันครับโชคดีนะลูก
โชคดีนะ
ครับ
สวัสดีคร
บ๊ายบ
บ๊ายบ
ับ
ายสวัสดีลูก
ายสวัสดีครับ
เขารู้เขาเข้าใจนะ
เยอะ
ในในนกหลายสายพันธุ์เลย
ใช่
แสดงว่าตรงเนี้ยซึมซับจากคุณพ่อ
ดี
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ